ยินดีต้อนรับ สภาพคนที่เขาเรียกว่า
เซเว่นถึงตอนไปดูไฟฟ้าไง
อะไรอะ ทำเวรมาใหม่ๆแล้วเจ็บคอ
ยัง
เล่น Free Fire อืม ต้องรีบละรีบรีบ คือ เราจะเข้าไปเล่นกับเพื่อนเออเราจะไม่เปิดไมค์ครับผม skin เราจะเป็นพี่ยาย่านะครับ พี่ยาย่า อู้ ไอบอลเคียเลยอะไรวะเพื่อน เออลืมไปใช่ป่ะฉันเป็นคนไรเพื่อน อืมไรเพื่อน โอเคเกมบ้างโอเคกลับมาแล้ว เราจะซื้อมีเข้ามาในทีมของเรา ที่เราจะไม่เลยอะไรนะครับ จะ นี่นะครับมี skin นี่อย่างที่เลย นี่ นี่ คือคนนี้เขาจะเป็นไปตามเรานะคะ เราจะพิมพ์บอกเขากันเลยนะครับ ได้ เปิด เปิดเปิด ทำไม เฟซ คลิป อยู่ ว้า ก็อย่าเป็นมิตรมาก คืออีกฉายมัน นี่เขาได้หมาป่าเดียวดายนะ โอเค หรือว่าเขาจะเล่นได้หรือเปล่า โอ้ มันรู้สึกเหมือนโดนอวดปะ นี่มัน ไม่จะมารู้สึกว่าฉันไม่เคยได้เพชรเหมือนคนอื่นเขาบ้างปะ อืมเราจะไม่กดเปิดกดตรงนี้เออ เราจะเข้าไปอีกครั้ง อืมเข้าเลยเข้าเลย เชื่อดิว่าเขาจะ
ก็เจอระยะเริ่ม
เยี่ยมไปเลย
รักษาได้
เราไม่ไม่เครียดอะไร
เดี๋ยวเอา อุตากูหาย
เพราะมัน อันเนี้ยมันเดี๋ยวฉายแสง
โอเค พร้อมแล้วนะ เตรียมตัวเข้าสู่สนามรบที่โคตรแหลก
ปกติแต่ก็
กินได้เรา
โอ้ยโอ้ยเปิดเกมมาแม่งก็แหลกแล้ว
ก็เห็นคนนั้นมาคุยกับห้องใส่
โอ้ยหน้าจอแหลกเลยไอ้ Desert กูไม่เอา Desert ได้ไหม
ไอ้ ไอ้ก็มันตอนแรกมันเยี่ยวแล้วมันตรงนี้อยู่ข้างนอก ไม่เจอตั้งแต่วันที่มันไปส่งตัวห้องมาเลยนะ
โอเค
อันนั้นเขาน่าจะเป็นหนักกว่าเพราะว่าฉี่เป็นเลือด
อืม มันไม่กิน
โอ้
แล้วมันกินน้ำ กินเยอะเกินไปนะร่างกายมันไม่ได้ทำงานหนัก ต้องกินน้ำมันจะไปฉี่เป็นถุง สองถุง
เขาก็ยาชาไปเยอะนะ
อืมฉี่ปกติ พอใส่มาต้องสู้พอเขาเขา
ระวังไว้ดีเพื่อน
แต่ถ้าเมื่อไหร่
เอ็งปล่อยให้ตายทำไม
น้ำมันก็
เหมือนว่าเราจะยิงไม่โดนแต่เราก็ฆ่าได้สองเราก็ฆ่าได้หนึ่งกันนะ ฝั่งนู้นเขาฆ่าได้แค่สองคนแต่เราฆ่าได้คนเดียววัด
เป็นมา
เพื่อน เพื่อนมาเร็วไว้ลูกแก่วาริชิโตตาฮอนดาซูซูกิเนี่ยมี
ส่งพาไปทำก็ใจ
ใครส่งอะไรมา โอ้ย คือเองจะมาโจมตีตอนที่
ตามขั้นตอน
ฉันจะส่งนายยิ้มไปให้เขาคิดนะฉันจะส่งรูปตบมือไปให้นะ
เอกรินเนี่ย โคตร
อืม
คนนี้เนี่ยมันโคตรเลย
อืม
เนี่ยมาแล้ว
ไม่ไม่ อย่างเดียวเลยก็คือทำไมตูไม่เอา skill
ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรา
มันกูตูไม่เอา skill อะไรนั่นวะ
เรา
skill สแกนอะ
ซีเรียสเลย
skill พงยาก็ดีนะ
เดี๋ยวให้
ซ่อนตัว
ไปทุกครั้งเลย
เออซ่อนตัวกับด่านนี้ไม่ได้ไงมันก็จะสงสัยกันไง
ถ้ามันจะถึงเวลาแล้ว
เพื่อนมันแตกเหรอ
เราหนีความตายไม่ได้
มีพูดอยู่ไอ้นั่นน่ะไอ้แด้ไอ้เด้อยู่แบงค์อยู่นั่นอยู่ยกมาสองสอง
เฮ้ยเพื่อน ฮิวฮิว
ไม่เบนยังอยู่ แล้วก็นู่นไปนี่นะกลับมาก็โซมทรมาน
อืมทรมาน
โอ้ยการย่อยใครวะ ว้า
คนดูเข้าตั้งห้าปีเนาะ
ไม่ต้องคิดเอา
มัน
อันนี้เลย
ฟอกไต
เป็นเบาหวานนี่นะ
Hello motherfucker
เช้ามาเนี่ยเข็ม ดูอ่ะ
ได้
น้ำตาลในเลือด ห้า
โก้ก้มก่อนทุกคนเราต้องก้มนะงั้นผมจะ
น้องเลย
ก็เหลือนะ
เตะตายกันแน่ครับใช่เราจะตี
ไม่ไม่ไม่สบายใจเลย
อ๋อไม่ เดินทาง
แตก โอ้ยมันแตกไงวะ กูแตกตัวไหน
คนน่าจะโชคดี
เพื่อนเพื่อนย่อย่
มองแล้ว ใครอ่ะ
ไอ้ที่
อย่อย่อย่อไว้
ไง
เออ
ย่อ
ดาราใช่ ดาราด้วยแล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
ในคลิปในติ๊กต็อก
ไม่รู้
ไม่
เฮียกูโดนระเบิดตัวเอง ไม่รู้สึกแล้วโมโหอ่ะ โมโหวีฟาอีกแล้ว นายนาย
อยากไปที่ไหนก็
โอ้ยสไลด์กูเกลียดแต่เป็นปืนที่ชอบ เป็นปืนที่ชอบเอาไว้ที่สูง ชอบอยู่ต่ำๆคนละต่ำนะไม่ใช่ชั้นต่ำนะคนละอันแล้วนะ เอ๊ะ ฉันเนี่ย เอ๊ะอย่างนี้มันก็ สวบหมูสิครับ โอ้ย โอ้เก่งมากเลยเพื่อน
เจ้าพระยาไม่ไหนไหน
ไปที่ต่างกัน
เอา Noob you are so noob
เช้า ออกกำลังกาย
โอ้ไม่ได้ เช้ามา เดินกันวน
ตอนนี้อัดไปได้เจ็ดนาที
ทำตามเวลา
สุดท้ายก็ไปอัด เกม Roblox หรือเปล่า
เดินวนไปวนมาอยู่
พรุ่งนี้น่าจะได้อัดหรือไม่ ง่ายๆ
ไม่ว่าเราทำได้
พรุ่งนี้อัด Free Fire จะแบ่งช่วงเวลาในการอัดคลิปแล้วกัน
รอตีหนึ่งตีสองเปิด
Free Fire ก็จะอัดตอนหลังเลิกเรียน
วิ่งไปเดิน
โอเค
วันนี้ไม่ได้ไปซื้อหมูยัง
แมวแมว วันนี้โกโกวานี่โอตาแพนด้าเพนกวิน ขออนุญาตปิด โอเคมีงานกับคนนี้มาคือเขาจะปิดไมค์ให้เรานะ คือเราก็จะเป็นโอ้ยปิดไมค์ก่อนดิชาย
สตาฮิปโซบอมสตาฮิปโซบอม
วันปีเราปีเที่ยว มีมมีม One piece no one piece please คือ อันนี้คือจะเป็น อันนี้คือ ง่ายๆ เสาร์อาทิตย์ จะแบ่งเป็นสามวันด้วยกันแล้วกัน